ใบนี้เลยกับคลาสสิก118 ค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าฟังก์ชันน่ารักนะคะ เริ่มจากด้านหน้าตัวนี้เลย เป็นช่องโล่งๆใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ แล้วก็อันที่ 2 ค่ะพี่ๆ จะมีเป็นช่องนะคะ ตัวนี้ที่เป็นโซน cosmetic ให้เราได้เลยนะคะ ใส่เครื่องสำอางตรงนี้เนาะ ก็จะแทนไปเลยด้านหน้าตรงนี้คือจบแล้ว แต่ข้างในนะคะ ก็ยังมีช่องให้เราจัดเก็บของได้ฝั่งนี้เป็น zip safety อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องทั้งใส่ปากกาและล้วงอเนกประสงค์ แล้วด้านในก็ใส่ของได้อีก มีสายคล้องกุญแจแถมให้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เข้าใจง่ายนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเข้าใจง่ายใช้ง่ายนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นะคะ มีข้างหลังเนี่ยไอให้ดูนิดนึงเนาะเป็นช่องใช่ไหมแต่ว่าเขาจะแบ่งเป็น portion เก็บของได้อีก 2 ช่องเลยตรงนี้เนาะดังนั้นไอว่าใบนี้เนี่ยเหมาะกับวันเบาๆที่ของไม่ได้แบบเยอะมากๆ ตัวนี้ใส่ iPad mini ได้นะคะ ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยคือ4สีนะคะ สีที่ไอถืออยู่ตัวนี้ก็คือสีที่เรียกว่า caramel brown นะคะ caramel brown ใช่ไหมใช่เนาะ caramel brown นะคะ จะเป็นสีที่มีความแบบน่ารักน้ำตาลคาราเมลเนาะค่ะตัวนี้จะเป็น light gray วิ light gray สวยมากนะคะสะพายขึ้นไหล่แบบนี้ก็สวยค่ะพี่ๆอุ้ยแบบนี้สวยเลยอ่ะ อันนี้สวยเลย light gray นะคะพี่ๆ และเอาใจคนหากระเป๋านะคะ เพื่อความเฮงนะคะ สีแดงนะคะนี่เลยใกล้จะเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสใดๆนะคะพี่ๆ สามารถที่จะนะคะ match เอา Carnelian Red นะคะ ไปแต่งกับการแต่งตัวได้ใช้ได้ยันตรุษจีนปีหน้าเลยทีเดียว เรียกว่าคุ้มกันยาวๆนะคะ แล้วก็สีเด่น summer นะคะ แล้วก็ถัดมาเลยนะคะสำหรับสีดำคลาสสิกตัวนี้เดี๋ยวไอขออนุญาตสะพายเป็น crossbody เห็นปะ crossbody เราจะดูทะมัดทะแมงขึ้นมาเลยนะคะ รุ่นนี้น่ารักมากเลย บอกขนาดนิดนึงนะคะ รุ่นนี้ความกว้างจากซ้ายไปขวาคือ 24 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 9.45 นิ้วเนาะนะคะ ความลึกของฐานกระเป๋าคือ 12 เซนหรือว่าประมาณ 4.8 นิ้วค่ะ ส่วนความสูงคือ 26 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 10.2 นิ้ว น้ำหนักแค่ 325 กรัมเท่านั้นเอง เดี๋ยวรวมสีให้ดูอีกทีนึงเนาะ รุ่นนี้ลดเยอะอยู่นะพี่ๆ จาก 2690 นะคะ เหลือแค่ 1799 นะคะ 1799 ค่ะพี่ๆ นะคะ ของไม่เยอะแต่อยากได้กระเป๋าที่มันน่ารักอะ่ะ แล้วก็พกของได้หลากหลายมาก รุ่นนี้นะคะเขามีฉายาว่า Carry on Cutie เพราะว่าเขามีการจัดเก็บแบบรอบทิศทางกระเป๋ามีช่องทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าตัวนี้เป็นช่องเล็กๆ ใส่ของเล็กๆ น้อยๆนะคะ กระดาษซับหน้ามันก็ได้นะคะ เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะพี่ๆเขาจะมีเป็นช่องสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือเป็น power bank ตรงนี้สามารถใส่ได้แล้ว ข้างๆตัวนี้นะคะจะเป็นช่องซิปแบบนี้เนาะนะคะ สามารถใส่เศษเหรียญก็ได้ พี่ๆบางคนจะใส่เป็นหูฟังขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้สามารถใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็กระเป๋าเนี่ยจะอยู่ทรงแบบนี้เลย เพราะว่าเราเอาไปวางที่ไหนมันก็สวยใช่ไหมคะ แต่ให้ดูด้านในนิดนึงเนาะรุ่นนี้เนี่ยถึงจะดูขนาดจิ๋วใช่ไหมคะ แต่มันปังแล้วมันคุ้มมาก เพราะว่าสายเราจะได้ crossbody แถมไปด้วยอีก 1 อันนะคะ ได้ crossbody แถมไปด้วยอีก 1 อัน ฝั่งนี้จะมีนะคะ เป็นช่อง zip safety นะคะ ขอให้ดูนิดนึงเนาะ ด้านล่าง double layer จะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ที่มีให้ถึง 3 ช่อง 3 portion เนาะ ฝั่งนี้ค่ะจะมีเป็นช่องลิปสติกนะคะ 3 แท่งเลย แล้วก็จะมีเป็นฝั่งนี้ที่สามารถใส่ตลับแป้งได้นะคะ คือแบบน่ารักมากแล้วไอ้ขออนุญาตให้ดูได้ไหมว่าความปังของรุ่นเนี้ยเขาแอบมีช่องเล็กๆนิดนึงเป็นแบบ pickpocket อะด้านล่างอะจะมีเป็นช่องเล็กๆอะเป็นช่องเซอร์ไพรส์เนาะช่องกระดุมเนาะตัวนี้ใส่เศษเหรียญข้างในได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะพี่ๆเป็นช่องยางยืดเล็กๆ เหมือนช่องเก็บยาดมอะตัวเนี้ยสามารถใส่ได้นะคะแล้วก็มีสายคล้องกุญแจดังนั้นรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ช่องรอบด้านทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะ คือน่ารักมากๆ นี่คือจุดเด่นของ 122 เลยเนาะซึ่งด้านหลังตัวนี้จะเป็นช่องรุ่นพี่ทัศนีบอกว่ารุ่นนี้ก็น่ารักน่ารักจริงๆนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะ พอเราถือแบบนี้ปุ๊บนี่ค่ะ ก็จะให้ความดูน่ารักดูแพงดู posh นะคะ มีทั้งหมดด้วยกันรุ่นนี้นะ 5 สีค่ะ สีนี้คือ Storm Cloud นะคะ เป็นเทาที่ดูดีมากๆ อมม่วงนิดๆแล้วตัวนี้สวยมากๆค่ะ แล้วก็จะมีสีนี้สีที่ 2 อุ้ยสวยมาก สี Smoke Gray นะคะ จะเป็นเทาอ่อนอมชมพูที่แบบ ดูเสริมลุคการแต่งตัววันนี้ของไอมาและเขาจะมีสีเข้มด้วยนะคะ เอาใจพี่ๆเลยตัวนี้จะเป็น dark brown นะจ๊ะ dark brown จะน่ารักมาก แล้วก็เดี๋ยวเทียบกันนะคะ มุนินมุตานะคะ กับสีดำเลยคลาสสิกนะคะ และรุ่นนี้ยังมีสีน่ารักอีกสีหนึ่งเดี๋ยวจะลองสะพายให้ดูนะคะ ถ้าเป็น crossbody เนี่ย มันจะได้อีกลุคหนึ่งเลยนะคะ สีนี้เนาะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคอน่ารักเนาะเหมาะกับหนูจะไปตีแบดละเอ๊ะอะไรเงี้ยนะอ่ะเดี๋ยวมาถือรวมนะคะ ว่ายังไงกันบ้างนะคะ เอ้ยต้องบอกขนาดก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะขนาดนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 30.5เซนติเมตรนะคะ หรือ 12 นิ้วความกว้าง ความลึกนะ 10.2 เซนหรือว่าประมาณ 4 นิ้วค่ะ ความสูงคือ 19เซนติเมตรหรือว่า 7.5 นิ้วน้ำหนัก 340 กรัมนะคะ มารวมสีรวมสีนะคะพี่ๆ ราคาดีมากอะจาก 2790 เหลือ 1699 ราคาดีที่สุดในไลฟ์นี้แล้วนะคะพี่ๆ ดังนั้นนะคะ 3 2 1 แคปค่ะ เออนะคะ เลือกสีได้แล้วนะคะ รีบทักหาแอดมินก่อนที่น้องจะโซเอาเลย บอกเลยว่ามาไม่เยอะนะคะ แต่ละรุ่นเนาะและนี่ก็คือทั้ง 5 รุ่นนะคะ ของ Grand Finale Sale รอบที่ 7 ค่ะปรบมือ